แป๊บนึงแป๊บ ขยับมาใกล้ๆครับ เออตัวนั้นแหละครับว่างไว้หันแหละครับว่า ใส่คนหลายแม่งเมากันหลายบัดนี้ โอ้ปากไป ปากปันตอง <laughs> โอ้ยตัวปากแม่
ไปรถ
โอ้ยแมงเมาแล้ว
เมาหลายเมาหลาย
มาล็อกข้างล่างนี่ลูกนะแต้มไปข้างล่าง
แม่นต้องล็อกทีนึงเสา
เดี๋ยวมาล็อกขาข้างล่างให้มันตก
มันเอียงเอียงถอยหลังไปเอียงไป
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะคุณ
เดี๋ยวผมเอาเหล็ก สองมาดึง 3 เมตร
ป้าหญิงสวัสดีค่ะอ่านถูกหรือเปล่าเนาะ
2 เมตร 90 ล็อกไก่กันล็อกไว้กัน
ป้ายิ้มนวลใช่ไหม
แม่นเอาเหล็กเอาเหล็กมาค้ำเฉียงไว้ไหมครับ
ป้ายิ้มนวลบอกค่ะ ขอบคุณนะคะให้หัวใจยายมาด้วยนะคะ
พอแล้วตีล็อกเลยสี่เหลี่ยมไปเลย เพราะว่ามัน 2 เมตร
คุณต้นอะไรต้น
90กับ 3 เมตรเนี่ย
อะไรนั่น
ตีล็อกเลยก็ได้
ครับผม
จังมือออก
ผิดก็ขออภัยด้วยนะคะคุณวีลาวันสวัสดี
เดี๋ยวแต้มล็อกไว้ที่นี่แหละ
เผื่อวันละมีเหล็กเผื่อบ่
ค่ะนะคะ
ผมมีเหล็กเพื่ออยู่พุ่น
คุณเอ็มสวัสดีนะคะ
เหล็กสอง
คุณลำอะไรนี่ลำยาลำยะ
เอา ลงมา
ขาบ่
ลงมาล็อกข้างล่าง
ลำย่าบอก
ลงมา
สวัสดีทุกท่านนะคะ คุณสุธิดา สวัสดีค่ะนะคะ
โอ้
คุณเอสวัสดีค่ะ คุณดับเบิลยูสวัสดีนะคะคุณเอสสวัสดีค่ะ
ไอ้เมาค้างมีฐานอะไรนี่
มันเน่าแล้วบ่
คุณ อัมพรสวัสดีนะคะ
แม่เหล็กยังมาโค้งกระดกกระดอเลยพี่
ว่า
คุณดา
ครับผม
เหล็กโค้งยังวะ
659 นะคะ
ตัวนี้แห้ง
แอนเขาได้อะไรวะ
สวัสดีค่ะนะคะ
เหล็กผ้านี่แห้งคักเลยครับ
วันเจ้าลักเหยียบของข่อยเด็
มันจะเอสซีมัน
ขอบคุณ FC ที่น่ารัก
เทียบเองให้มันได้
อ๋อลงมาทางใต้เอาให้
ทุกท่านนะคะอยู่กับ
บ่ได้
กัน
สมรชาแน
ข้างหน้ากันแอน
ให้กัน
ลนะคะ
เขากัน
ตีกันนี่เว้ย
สวัสดีค่ะนะคะ
แอนไปทางเดียวกันเบิดอ่ะ
เดี๋ยวลุงกำลัง
แม่นเลยครับนี่เหล็ก
อันนี้ก็แอนคือกันเนี่ย
เพิ่งลงมานะคะ
แต่ว่าเหล็กเขาจะเอามาเขาจะไปว่างในสันเขาจะว่างในนอนมา
เมื่อกี้ก็ไปช่วยจับคุณลุงนะคะช่วยจับแอดชิดนะคะ
แอน
ทับกันแอน
ยายก็เลยทิ้งกล้อง
แอนเนาะ
มันตีเขาสิไหมครับโค้งเขาสิ
ไว้นะคะขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
พ่อมันดันมาได้เลย ไม่แล้วทางออกได้ไหมไม่ได้
อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
ทางได้
ทางได้ต้องใช้ตัว
แต่ดัดยากมาก
ขุดสแลกดันอ่ะ
แต่หลักดัดยากมาก
ใช่
มันต้องมีตัว
ขอบคุณ FC ที่น่ารัก
ขันชะน็อกดึงออกทีละเส้น
ด้วยนะคะ
ทีนี้เข้าโครงสร้างยากมาก
คุณ
เจ้าเพื่อเล็กแปรหรือเล็กยังเหลือ
อะไรคุณช้าง ช้างทองเหรอคะ
เล็กนี่ เล็กน้อยบ่
เพื่อบรรทุกเหล็ก
ชาทองเหรอ
เอ๊
ชาทองว่าอ่านว่าอะไรชัดทองเหรอคะ
เพราะว่าเวลาเล็กแปรมันบ่พอหรอกมันงัดออกแล้ว
สวัสดีค่ะนะคะ
วัดเอาเดี๋ยว3 เมตรป่ะ อันนี้ข้างหน้ามัน3 เมตรเนี่ย
เอา
ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ
เหลือขีด 50 เส้นพี่บัดนี้ โอ้ยว่ามันแอนเลย
เจ้าขึ้นมาเอาว่าไงพี่ขีด50 เส้น
เจ้าเบิ่งให้ก่อนจังได้
เร่งมันให้เดี๋ยวผู้ใส่
พี่เหลือ50 เส้นนี่มันก็แอนเลยเนาะดึงให้ก็ดึงยังแล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้แล้วตัวบนมันเลยต่างกัน
โอ้ย
มันต้องตีตัวนี้มันไม่มี
พูดแต่เหล็กแอ่นเว้ย บัดนี้งัดตีนมันเข้าแต่มันก็บ่เข้าแล้ว
อันที่สี่มันสั่นกู
อันนี้สั่นกว่าหมู่
แม่น อันนั้นสั่นกู
เออ พี่หาที่เส้นอยู่ โทษพ่อใหญ่พ่นเด้อ เพิ่นเป็นคนจีน เพิ่นเป็นคนจีนทั้งพี่
ย่ามาโทษเหล็ก
เหล็กครับอันนี้นะ
เหล็ก
มีทางเดียวต้องเกี่ยออก เกี่ยสองตัวนี้ออกก่อนครับ เกี่ยสองตัวนี้ออกแล้วปรับคานเสาตรงนี้ใหม่
เอาล็อกขาไปก่อนนะ
แม่น
แล้วก็ไปเกี่ย
แม่นครับ เกี่ยได้หลาย
เฮ็ดให้ขามันแข็งแรงก่อน
เสียมเกี่ยได้ด้าน
เพิ่นแต้มไปซื้อมันบ่ได้
แต้มซื้อยามันหล่นลงมาใส่หัวอยู่นี่
ได้อยู่ครับ
มันก็แต้มที่ยักษ์อยู่หรอวะ ยักษ์ไป
เออ ก็เป็นอย่างนั้น
นะครับตอนนี้
กำลังคุยกันก่อนนะคะ
ล็อกขาก่อนครับ
ล็อกขาไปก่อน
เอาวัดก่อนนะ วัดก่อน
แต่ว่า
สวัสดี แต่ว่าต้นปาล์มชาแนลนะครับ
มันต้อง
สวัสดีค่ะนะคะ
เนาะ สองตัวนี้ออกไปก่อน
เครื่องนี้ต้องเอาค้อนตีตรงกลางก่อน ถ้าเขาล็อกไว้เบิด
สวัสดีค่ะคุณ
เลย ไปเลยครับ
ใบ
เดี๋ยวล็อกขาไปก่อน ไอ้
ตรงนี้สบาย
งั้นก็
จริงๆ ตัวนี้มันก็เจียได้นะ ถ้าเอาไว้มันก็เอากระดึงคือเก่า
เจียเลย เจียเลยนี่
เออ เกียร์
มันกระดึงคือเก่า
เอามุมนี้มุมเดียว
ตั้งไว้ยัง อันนี้ นั่นล่ะ
เออ
คุณยังคง สวัสดีค่ะ ให้หัวใจยายมา ขอบคุณ
ลุงบอลล็อกขาก่อนบ่
ล็อกขาก่อน
ล็อกขาก่อนครับ ล็อกมันได้ขาก่อน
ผมจะล็อกขาก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่โยกนะคะ
หน้ามึงเขามาถามได้บ่ เส้นได้บ่ เส้นได้ครับ ได้ ได้
แต่ผมขึ้นจากเรื่องกับเจ้าเด้อ
ว่าเส้นแรกลงไปถาม
โอ้ เส้นแรกลงไปถามอาจารย์ อาจารย์รับสารภาพแล้ว
บ่ เส้นนี้ไม่ถามเลย
โอ้ย ก็ลงมาเร่งเบิ่งหน่อยว่าแอ่นเขาแท้ บ่มีเหล็กอยู่ 50 เส้นอยู่พี่ แล้วนี่เหล็กเส้น
7 เส้นบ่ได้หัวหน้าน่ะ
โอ้
มัน 7 เส้นบ่ได้ฮะ
แล้วก็หน้านี่ก็เจ็ดแล้ว
บาทเดียว
10 กูแล้ว
บิด
เอา
แต้มไปก่อน
แต้มไปก่อนเลย